นำเสนอโดย Man City Fan Thailand CEO เรือ ยกเป๊ปคือกุนซืออัจฉริยะโลกลูกหนัง เฟรานโซเรโนผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้พูดถึงเป๊ปกูดิโอลาว่ามีความเป็นอัจฉริยะของวงการลูกหนังในปัจจุบัน เขาเป็นอัจฉริยะนะ เขาทำงานหนักมาก เขาเป็นคนแรกที่มาถึงออฟฟิศและเป็นคนสุดท้ายที่กลับบ้าน เขาค่อนข้างหมกมุ่น ดังนั้นเมื่อเราแพ้ เขาอาจเป็นคนที่พูดคุยด้วยได้ยาก เขากระหายในชัยชนะจริงๆ นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเหล่าผู้เล่น ถ้าผมถามเขาว่ามีความลับไหม เขาจะบอกผมว่าไม่มี แค่ทำงานหนัก ทำงานหนัก ทำงานหนัก แต่แน่นอนว่าเขามีพรสวรรค์และมีความคิดสร้างสรรค์ เราคว้า4แชมป์ผู้คนมากมายมีความสุขมากกับเรื่องนี้ และร่วมแสดงความยินดีกับเรา มันช่างเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่ฤดูกาลสิ ต้องบอกว่าเป็นทศวรรษที่ยอดเยี่ยมต่างหาก ทศวรรษของการทำงานหนัก การคว้าแชมป์ UCL ถือเป็นสัญลักษณ์และความสำคัญมาก และช่วยให้แมนซิตี้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้คนมากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นคำกล่าวของ CEO City ที่บอกว่าป๋านั้นคือกุนซืออัจฉริยะของโลกลูกหนังในปัจจุบัน อย่าไปจากเรา อย่าเพิ่งรีบจากกัน เสาเกตเผย วอลเกอร์ ขอเลิกรับใช้ทีมชาติอังกฤษ แกเรต เซาเกต กุนซือทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่าไคลวอลเกอร์ แบ็คขวาจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือคนที่เดินมาขอเลิกเล่นทีมชาติกับตำนานทีมชาติอังกฤษถึง2หนด้วยกัน และล่าสุดก็เพิ่งยิงประตูช่วยให้อังกฤษตามตีเสมอกับยูเครนด้วยสกอร์1-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วยไคลวอลเกอร์ผมให้เครดิตเขาทั้งหมดและผมเคยบอกเขาเรื่องการอำลาทีมชาติมาแล้ว2ครั้งเขาขอเลิกเล่นทีมชาติหลังยูโรและหลังฟุตบอลโลกเขารักที่จะอยู่ที่นี่และเขาต้องการที่จะดำเนินต่อไปและตอนนี้เขากำลังคิดว่าเขาจะเล่นกับทีมชาติได้อีกนานแค่ไหน หากเราระดับโลกในตำแหน่งของพวกเขาในทีมของเราเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น และนี่ก็เป็นการเปิดปากของเซาเกตว่าจาวอลเกอร์ของเรายื่นคำขาดถึง2ครั้งที่จะเลิกรับใช้ทีมชาติแต่นายใหญ่อย่างเซาเกตก็ยังยืนยันว่าจะให้วอลเกอร์อยู่ร่วมเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอังกฤษต่อไป แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน